ทั้งหมดทุกสิ่งอย่างตั้งแต่ตัว
ฮะ
front แล้วก็ลำโพงแยกชิ้นคู่หน้าลำโพงรวมชิ้นคู่หลังรวมถึงตัว bass box เองในงบประมาณ
ครับ
สามหมื่นหนึ่งพัน บาทรวมติดตั้งแล้วค่ะพี่เอ็ม
รวมติดตั้งด้วยคันนี้นี่เป็น Mitsubishi ของ
ใช่ ซูบิชิ
S Sporty จริงๆก็คุ้นหน้าคุ้นตากันดีอยู่แล้ว
<laughs> น่ารักมากรถคันนี้เนี่ย
คันนี้เท่มากเป็นรถที่แบบคลาสสิกมากๆเป็นรถเชฟโรเลต
แล้วแบบ แล้วสภาพยังดีมากใช่เชฟโรเลตสภาพเขาดีมากเลยค่ะพี่เอ็ม
ใช่ โอ้โหคืองานสวยมากคันนี้เขาเอามาทำอะไรกับเราบ้างครับ
ตัวหน้าจอคุณลูกค้าก็เปลี่ยนเป็นของ Pioneer ค่ะบริเวณเบาะอะไรตรงนี้เราทำขึ้นมาใหม่เลยค่ะแต่ว่าทำให้มันดูมีความเป็นคลาสสิกที่คงความเป็นรถเดิมแต่ตรงนี้ทำใหม่ค่ะซึ่งคันนี้ต้องบอกนิดนึงค่ะพี่เอ็มคือจัดเต็มทุกๆอย่างเลยนะคะตั้งแต่ตัว front
ฮะ อ๋อนี่นี่ อ๋อ ครับ อ่า ครับ
ในเรื่องของระบบเสียงเขาก็จะเลือกสินค้าตั้งแต่เลือกผลิตภัณฑ์เป็นแบรนด์ชั้นนำจากฝั่งยุโรปหมดเลย
ครับ
แล้วก็งานติดตั้งคุณลูกค้าต้องงานงานที่แบบเปิดออกมาโชว์ได้ด้วย
อ่า
ก็คันนี้ก็จะตอบโจทย์ในทุกๆด้านเลยแล้วต้องการให้รถเงียบก็ได้เพิ่มเติมในส่วนของแผ่นแดมด้วยค่ะ
ครับ ขอคือแดมมาด้วย
ใช่
นะครับสวัสดีครับผมเอ็ม รถซิ่งไทยแลนด์นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราพาเพื่อนๆมาชมเครื่องเสียงกันบ้างนะครับต้องบอกเลยว่าเราห่างหายจากที่นี่ไปสักพักหนึ่งนะครับวันนี้ได้กลับมานะครับเพราะว่าเรามีงานแถวๆรัชดาพอดีนะครับก็เลยแวะมาเที่ยวกันนะครับกับที่นี่นะครับที่ร้าน Rocket Sound นะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าสำหรับวันนี้นะครับมีรถหลายคันมากๆนะครับที่เราจะเอามาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับเรามาแอบเจอเจ้าคันนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าเจ้าคันนี้เนี่ยยังติดตั้งไม่เสร็จสมบูรณ์ดีนะครับแต่ผมเนี่ยขออนุญาตพี่เขาว่าขอให้เอาออกมาให้เราชมหน่อยได้ไหมนะครับเพราะว่าจะพาเพื่อนๆมาดูเทคนิคการติดตั้งบางอย่างด้วยนะครับต้องบอกเลยว่ารถคันนี้เนี่ยเอาแค่ภายนอกอย่างเดียวนะโคตรเท่เลยเป็น Ford Everest นะครับ ยกสูงอันนี้น่าจะใส่ชุดยกประมาณ สี่ถึงหก นิ้วคือแบบสูงมากดูดูไหล่ผม สูงมากแล้วก็ดูโหดมากๆนะครับแล้วก็ตัวยางตัวล้อเห็นไหมอันนี้ยางจะเป็นแบบ ยาง mud terrain ดูโหดมากๆนะ แล้วก็ออฟเซ็ตนี่คือแบบว่าติดลบแน่นอนอะลบเยอะแน่นอนแต่ไม่เราไม่แน่ใจว่าออฟลบเท่าไหร่นะครับตัวบันไดข้างนะครับตัวนี้ก็คือจะเป็นบันไดข้างของตัว Hummer แต่ที่สำคัญเลยนอกจากบันไดข้าง Hummer ตัวนี้แล้วนะเขายังมีบันไดตัว e-board ที่เป็นบันไดไฟฟ้าด้วยนะเพราะว่ารถมันสูงอะ เนาะถ้าเกิดว่าไม่มีแบบนี้คือก้าวขึ้นลำบากเลย นะครับ นี่ คือต้องมีสอง step อะมีบันไดนี่ด้วยอะนะ นี่เดี๋ยวเราจะพามาชมเครื่องเสียงคันนี้เพราะว่าคันนี้อย่างที่บอกว่ากำลังติดตั้งอยู่นะครับแล้วก็ ดูอย่างด้านหน้าดิโอ้โหอลังการกันชนเป็นกันชนเหล็ก เรียกได้ง่ายๆว่าแบบพร้อมลุยแล้วก็แบบว่าตอนนี้เรื่องของความบันเทิงเรื่องของระบบเครื่องเสียงเนี่ยตอนนี้คือมาเต็มแล้วตอนนี้นะครับต้องบอกเลยว่ามีท่านหนึ่งนะครับที่จะมาอธิบายในเรื่องของลำโพงให้กับเราชมกันเป็นพี่โอไพโอเนียนั่นเองเดี๋ยวเราไปเจอพี่โอกันก่อนครับไปครับสวัสดีครับพี่โอ
สวัสดีครับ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 
นี่เจอกันอีกแล้ว
อ่า
นะครับต้องบอกเลยว่าวันนี้จริงๆเรามาที่
ครับ
Rocket Sound เนี่ยเพราะว่าพอดีเรามาทำงานแถวนี้
ใช่
นะครับแล้วก็แอบมาเจอรถแต่ละคันแต่ละคันคือแบบ สุดๆทั้งนั้นเลย
วันนี้มันมีรถสุดอะ
เออ
เลยอยากพามาแวะ
ใช่ไหม
เนอะต้องแวะหน่อย
นะครับ แล้วคันนี้ก็สุดมากๆ
โอ้โห
เอาแค่ภายนอกอย่างเดียวนี่ดูแบบอลังการมากเลยนะ
เดี๋ยวเราดูลงดูล้อดูช่วงล่างเขานะฮะ
นะ
สุดจริงต้องบอกว่าถ้าสุดจริงเนี่ยต้องดูว่าเขาแต่งกันยังไง
ใช่ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องเสียงกัน เพราะว่าตะกี้เนี่ยผมแอบเข้าไปดูด้านหลังไอ้ตรงเนี้ยคันนี้คือผมแอบขอเข้ามา
ครับ
เพราะว่าเขายังติดตั้งไม่เสร็จ
อ่า อ่า
แต่เราจะได้เห็นเลยว่าเวลาตอนที่เขาติดตั้งขั้นตอนในการติดตั้งเนี่ยมันผ่านอะไรมาบ้าง
ครับ
นะครับ นี่เรามาดูข้างหลังเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ตรงนี้หมดเลย
อ่า
นี่ดูแผงประตู นี่ อันนี้คือเป็นแผงประตูที่ก่อนที่เขาจะเอาตัวแผงใส่เข้าไป
ครับผม
ซึ่งถ้าเกิดว่าเขาประกบเสร็จเข้าไปเนี่ยเราจะมองอะไรไม่เห็นเลย
จะเห็นสวยงามเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเป๊ะทุกอย่างคือจะเหมือนเดิมเลย
นะครับ
เพราะว่าเขาอะจะเอาทุกอย่างอยู่ในตำแหน่งเดิม
ถูกต้อง
นะครับตัวลำโพงนี่ผมจะแอบกระซิบก่อนว่าเดี๋ยวอีกไม่กี่วัน
นะครับ
ผมจะทำการเอาลำโพงตัวนี้ใส่ในรถผม
รุ่นนี้เลย
เป็นรุ่นนี้เลยเป็น ที เอส วี หนึ่งเจ็ดศูนย์ ซี
ถูกต้องนะครับ
นะครับเราเคยรีวิวกันไปรอบนึงแล้ว เพราะว่าเมื่อคราวที่แล้วเนี่ยเราเป็น ที เอส เจ หนึ่งเจ็ดศูนย์ ซี
ครับ
ใส่ไปในรถโอสมาคมรถแต่ง
เป็น High Res Audio ตัวกลาง
ใช่ แต่ผมยังไม่มีเวลาทำรถผม
อ่า ครับผม
เดี๋ยวผมต้องทำแบบนี้เหมือนกัน คือจะต้องรื้อแผงประตูแคมรี่ออกมา
เราก็ต้องแดมแบบนี้เลย
แล้วก็ damp แบบนี้เหมือนกันนะครับ นี่ แล้วก็โหที่นี่ต้องบอกว่างานเขา damp เนี่ยคือแบบสุดมากนะพี่ ดูดิ เรียบมาก จริงๆ เวลา damp มันต้อง damp ให้มันเข้ารูปแบบนี้เลยเนาะ
ใช่ครับนะฮะ
ใช่ มันถึงจะได้ประสิทธิภาพที่ดีที่สุด
เดี๋ยว เวลาฟังคุณเอ็มคุยเรื่องเครื่องเสียงนะบอกเลยอร่อย
<laughs> อร่อย
เพราะเขารู้จริงๆเขารู้จริงๆนะครับอ่า
นี่ ตัวลำโพงตัวนี้เดี๋ยวผมจะรีวิวซ้ำอีกทีหนึ่งตอนที่ผมประกอบ เพราะว่าลำโพงตัวนี้ผมชอบตรงที่ว่าตัวโคนของมันอ่ะ
ครับ
ก็คือเป็นเขาเรียกเป็นคาร์บอน Kevlar
อ่ะถูกต้อง
เป็นแท้ๆเลยแล้วก็เป็นสองชิ้นก็คือมันเป็นการประกบระหว่างคาร์บอน Kevlar กับกรวยกระดาษ
ครับ แข็งแรง
แข็งแรงมากๆนะครับ แล้วก็ tweeter เดี๋ยวจะพาไปดูด้านหน้า แต่คันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นระบบใหญ่พอสมควร
ครับ
นะครับเขามีแอมป์สองตัว
ถูกต้อง
อ่า ตรงนี้ก็จะมองเห็นเลยว่าตรงเนี้ยเขาจะมีแอมป์ซ่อนไว้ใต้เบาะนะครับ จะมีแอมป์ซ่อนไว้ใต้เบาะฝั่งนี้ก็คือเป็นสี่ channel ตัวหนึ่ง
ครับผม อ่า
แล้วก็ซ่อนไว้ใต้เบาะอีกหนึ่งตัวก็คือเป็นฝั่งคนนั่งเป็นสอง channel
อ๋อครับซับใช่ไหมฮะอ่านะครับ
อ่า ใช่ครับ นี่ซึ่งด้านหลังเนี่ยตัวลำโพงติดตั้งแบบนี้ แล้วด้านหน้าไปดูตรงที่เวลาติดตั้งเสร็จแล้ว
ครับ อ่าเป็นยังไงเป็นยังไงโอ้คันนี้เจ๋งมาก
นี่ ใช่
พอได้เห็นทั้งก่อนติดตั้งเสร็จแล้วตอนที่ติดตั้งเสร็จแล้ว
นี่ไง เพราะว่าพอเวลาใส่แผงประตูไปเสร็จปุ๊บทุกอย่างจะเหมือนเดิม
ครับผม
คนที่แบบไม่รู้เนี่ยจะไม่รู้เลยว่าติดตั้งลำโพงมาแล้ว
ถูกต้องนะฮะ
นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเทคนิค เพราะว่าจริงๆต้องบอกก่อนว่า แล้วแต่นะ บางคนก็ชอบแบบอยากให้รถตัวเองเหมือนเดิม
อ่าใช่แล้ว
แต่เดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกหนึ่งคัน
ครับ
คือซึ่งอีกหนึ่งคันเนี่ยก็จะแบบมีการแบบเว้าหน้าลำโพง
บางคนจะชอบแบบเฟี้ยวฟ้าว
ใช่เขาเรียกว่าเปิดหน้าลำโพงจริงๆการเปิดหน้าลำโพงอ่ะมันมีสองอย่างหนึ่งสวยโชว์ลำโพง
อ่า ครับ ครับ อ่า
สองคือเสียงเนี่ยมันจะออกมาได้เต็มที่เลยพี่
ใช่
ไม่ได้ถูกบดบังเพราะจริงๆตรงหน้ากากตรงเนี้ยมันจะมีการบดบังของเสียงอยู่
อาจจะเกิดการสะท้อนได้ระดับหนึ่ง
ถูกต้อง
ใช่ไหมฮะอ่า
นะครับแล้วก็อย่างคันนี้ข้อดีของเขาเลยคือเขาใช้ตัว tweeter ที่มันเป็นชุดของมันนะครับของตัว
ใช่
ที เอส วี หนึ่ง เจ็ดสิบ ซี
ครับ
นะครับนี่เลยตัว tweeter เขาจะมีข้อดี ถ้าสังเกตเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าเขาอ่ะจะตั้งไว้ที่ตัวแผงแดชบอร์ดได้เลย
ใช่ถูกต้องมีขารองรับให้เลย
นี่ ข้อดีก็คือว่ามันสามารถกระจายมุมเสียงตามที่เราต้องการได้เลย
อ่า
อย่างเงี้ยเราจะปรับเสียงเราจะปรับองศาให้มันจะอยู่ตรงไหนก็ได้ง่าย ๆเลย
ใช่
ใช่ นี่อันนี้ก็คือเป็นหนึ่งเทคนิคนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่า tweeter ตัวนี้มันเป็นแบบ hi-res เนาะ
อ่าใช่นะครับ
มันรองรับความถี่สูงไปได้เพราะถ้าผมจำไม่ผิด หกหมื่น กว่าเฮิร์ตซ์
อ่า
ซึ่ง
สูสูงเข้าไปได้สุด
ใช่สูงขึ้นไปอีกปกติหูคนเราฟังได้แค่ สองหมื่น เฮิร์ตซ์ใช่ไหม
ถูกต้อง
แต่เนี้ย หกหมื่น เฮิร์ตซ์เราไม่ได้ยินก็จริงแต่เราสัมผัสได้
ถูกต้องนะครับ
เออ อันนี้คือแบบว่าคือแบบเห็นแล้วว่าการติดตั้งเนี่ยมันลงตัวแล้วก็ไม่ต้องตัดไม่ต้องเจาะรถทุกอย่างอยู่ในตำแหน่งเดิม แล้วอย่างที่เราเห็นว่า damp ตรงนี้พี่
ครับ
มันทำให้รถอะเงียบขึ้นเลยนะ
โอ้แน่นอน
ใช่
เสียงภายนอกมันจะไม่เข้ามาเลยเวลาคุณขับปกติใช่ไหมฮะ
ใช่เออนะครับ ซึ่งเจ๋งมากๆ แล้วก็ที่สำคัญคันนี้มีอีก
อ่า
พูดเหมือนว่าตอนนี้ผมอยู่ร้านตัวเองนะ แต่จริงๆเปล่าเรามาเห็นรถเนี่ยเราก็เห็นรอบคันไว้แล้วรอบนึง
<laughs> แอบดูมาแล้ว
อ่า เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันมีตู้
ครับ
sub ที่ดูเนียนมากๆนะครับ
อ่า นะฮะ
รถมันสูง
ลำโพง ลำโพงเป็นลำโพง Hi-Res Audio ไปแล้ว
ครับ
ลองมาดูตู้ซับกันบ้างว่าติดตั้งยังไง
รถมันสูงมันจับอะไรทำอะไรมันก็ดูถนัดตาแต่ขึ้นลำบาก
<laughs>
<laughs> นะครับ จริงๆสำหรับตัว Ford Everest เนี่ยเขาจะมีซับวูเฟอร์ของเขาอยู่แล้วที่อยู่ในช่องตรงนี้
อ่า
ด้านข้างตรงนี้
แต่มันเล็กไปหน่อย
ใช่แต่มันเล็กไปหน่อย
อ่า
แต่ประเด็นเลยเขาตีตู้ใหม่
อ่า
ตีตู้ใหม่ใส่ตรงนี้ดูแทบไม่ออกเลยว่าอันนี้คือตู้ที่เขาตีเข้าไปใหม่
สีเนียนไหมฮะ
เนียนมากพี่
อ่า
เขาใช้เฉดสีที่เป็นเฉดสีเดิมนะครับ จากโรงงาน แต่อันนี้คือสร้างขึ้นนะที่เราเห็นตรงนี้คือเป็นไม้ที่สร้างขึ้นแล้วด้านในเนี่ยก็คือตีตู้แล้วเป็นตู้ไม้ฝังอยู่ด้านใน
พื้น พื้นที่ใช้สอยอยู่เหมือนเดิมเลย
เหมือนเดิมเป๊ะเลยอันนี้คือเรียบเลยนะครับ
นะ
แล้วก็ตัวตะแกรงนี่ก็คือจะเป็นตะแกรงที่เป็นตะแกรงเขาสร้างมาใหม่เหมือนกัน
อ่า
นะครับ แล้วก็ปิดจนมองไม่เห็นว่ามีซับวูเฟอร์
เป็นงาน tailor-made
ใช่ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าการตีตู้ sub เนี่ยมันก็จะได้ข้อดีตรงที่ว่าเสียง sub เสียงเบสเนี่ยมันก็จะมีความหนักหน่วงขึ้นมาอีก
เราคนละเรื่องกับที่ติดรถมา
ใช่ อันนี้คือเป็น sub สิบนิ้ว
ครับ
นะครับ ซึ่งถ้าเกิดบางคนบอกเอ้ยอยากที่จะแบบให้มันเนียนๆเดิมๆกว่านี้
ครับ
ก็ใส่เป็น sub box ได้
ก็ได้นะครับ
นะครับ นี่ก็ถือว่าเจ๋งมาก
ถูกต้องคือคันนี้ต้องบอกว่างบประมาณเนี่ยไม่ได้สูงมากด้วย
ๆครับ อ่า
ผมผมเชื่อว่าคนขับรถราคาล้านกลางๆแบบนี้เนี่ย
อืม
ของหลักหมื่นนะจ่ายได้แน่นอน
อืม ชุดนี้นี่อยู่ประมาณเท่าไหร่พี่
อ่า คือถ้าเป็นลำโพงรุ่น V Series ที่เป็น High Res Audio ของ Pioneer เนี่ย
ครับ
คู่หน้าคู่หลัง
อ่า
แอมสองตัวนะครับแล้วก็บวกแต่การตีต้งตีตู้ใหม่และเซิร์ฟเวอร์อีกหนึ่งดอกเนี่ย
ครับ อ่า
เจ็ดหมื่นกว่าบาท
เจ็ดหมื่นกว่าบาท คือได้ตัวลำโพง
อ่า
V Series เลย
ถูกต้อง
ก็คือเป็นรุ่นที่ผมใช้ แต่ของผมเดี๋ยวก็จะเป็น sub ดอกเดียวเหมือนกันคือระบบคล้ายๆอย่างนี้เลย
ครับ ครับ
ที่ผมจะทำคือจะเน้นระบบประมาณนี้เลย
เพราะเทรนด์อย่างนี้มันต้องมา High Res Audio แล้ว
ฮะ นี่แล้วตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครซื้อลำโพงตัว
อ่า
V Series พี่
ครับ
มีของแถมมีโปรโมชั่นอะไรไหม
โอ้โหตอนนี้ต้องบอกเลยว่าเพียบนะครับคือ
ฮะ
V Series ตอนนี้เราจัดชุดนะถ้าใครมาซื้อก็แล้วแต่เนี่ยลำโพงหน้าหลังเนี่ยรับไปเลยทั้ง
ครับ
voucher บัตรน้ำมันคู่ละ หนึ่งพัน บาท
ครับ
ยังไม่พอนะครับถ้ามาซื้อในช่วงนี้เนี่ยมีผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือน
อ่า
อ่าแล้วก็มีของแถมที่ร้านอีกมากมายคือมาดูเหอะจะถ้าถึงสามสิบธันวาคมเนี่ยผมบอกเลยว่า
อ๋อ ครับ
คุ้มที่สุดแล้วครับ
อ่า ก็คือมาที่นี่ได้เลย
อ่า
Rocket Sound
ใช่
นะครับ เอ้ย อย่างที่บอก บัตร gift voucher เนี่ยหนึ่งพันต่อหนึ่งคู่นะ
ครับ
เราซื้อสองคู่คู่หน้ากับคู่หลังเราได้สองพัน
อ่าใช่ถูกต้อง
ถูกไหมเอ้ยเจ๋งมากๆแล้วสำหรับถ้าใครแบบอยากจะติดตามพี่อย่างตัวจอตัวอะไรอย่างอื่นเนี่ยคือเราสามารถติดตามโปรได้ไหนของพี่
ครับ Pioneer Electronics Thailand ครับ
อ๋อโอเค
หรือที่ ไลน์ แอด แอท Pioneer ที
ฮะ
เอช ก็ได้
ตัวไลน์เองก็สามารถที่จะ add เข้าไปทักทายหรือว่าไปสอบถามข้อมูลอะไรก็ได้เนาะ
ได้เลยไม่จะไปหาเกี่ยวกับตัวสินค้าโปรโมชั่นต่างๆสอบถามได้หมดครับ
ฮะ ครับ โอเคนะก็จริงๆสำหรับวันนี้จริงๆไม่ได้มีแค่นี้เดี๋ยวมีอีกสามคันเต็มๆเดี๋ยวเราไปคุยกับน้องนัตตี้นะครับซึ่งเป็นทายาทของเจ้าของร้านที่หลายๆคนเนี่ยเคยติดใจกับน้องนัตตี้ไปแล้วเพราะน้องนัตตี้เนี่ยให้ข้อมูลโคตรเก่งเลย
อ่าครับผม โอ้โห เจ้าหญิงแห่งวงการเครื่องเสียงอ่า
ใช่แล้วนะครับโอเคถ้างั้นเดี๋ยวตอนนี้ขอบคุณพี่โอมากครับผม
คุณนะครับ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 
ครับ แล้วตอนนี้นะครับเราอยู่กับน้องนัตตี้แล้วสวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะพี่เอ็ม
นะจริงๆไม่ต้องแนะนำตัวแล้วเพราะเราเจอกันบ่อยแล้ว
<laughs> มาบ่อยมาก
นะครับแล้วก็เมื่อครั้งที่แล้วที่เราดูตัวอีซูไป
ค่ะ
ต้องบอกเลยว่ากระแสตอบรับนี่ดีมากๆเลย
อืมค่ะ
นะครับวันนี้จริงๆเราก็จะมีเป็นรถกระบะสี่ประตูมาอีกหนึ่งคัน
ใช่ใช่ค่ะ
นะครับคันนี้นี่เป็นอ่ามิตซูบิชิ
มิตซูบิชิค่ะใช่
นะครับนี่ของ S Sporty จริงๆก็คุ้นหน้าคุ้นตากันไปดีอยู่แล้ว
<laughs>
นะครับแต่เดี๋ยวต้องบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยมีเขาเรียกอะไรเป็นโปรโมชั่นสำหรับรถคันนี้
ชุดแต่งก็สุด ใช่ค่ะ
นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าว่ามีโปรอะไรปะเดี๋ยวไปดูด้านในนะครับต้องบอกเลยว่าสำหรับคันนี้จริงๆเขาก็จะมีเป็นตัวจอที่เปลี่ยนแล้วใช่ไหมครับ
อ่ะค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
มีลำโพงหน้าหลัง
ใช
นะค่ รับแล้วก็จะมีเป็น sub box นะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นจออะไรครับ
เอิ่มหน้าจอเป็นของ Pioneer รุ่นแปดสามห้า
ครับ
Tab ก็คือเป็นหน้าจอ Android ที่เป็น Android แท้ด้วยค่ะพี่เอ็ม
อ่า
ก็รุ่นนี้ก็ออกมาสักพักแล้ว แต่ก็ยังได้รับความนิยมอยู่ก็คือสำหรับใครที่มองหาหน้าจอระบบปฏิบัติการ
ครับ
Android สามารถอัปเกรดได้เป็น Android แท้ๆ สัญชาติญี่ปุ่นเลยก็ตัวนี้ก็แนะนำค่ะ
ครับ นี่ก็คือเป็นจอจอ Android ของ Pioneer ซึ่งผมเองก็เคยใช้เหมือนกันตัวนี้สามารถที่จะถอดหน้าจอออกมาได้
ใช่ค่ะ <laughs> ใช่ใช่ใช่
นี่ เห็นไหมสามารถที่จะถอดออกมาเป็นแท็บเล็ตอย่างนี้ได้ด้วยนะครับนี่หน้าหลังก็จะเป็นแบบนี้
อ่า ค่ะ ค่ะ
มีลำโพงนะครับมีเปิดปิดแล้วก็สามารถที่จะเสียบการ์ดได้ด้วยนะครับมีช่องเสียบการ์ดมีช่องเสียบหูฟัง
ค่ะใช่ใช้เอส ดี card ได้ ใช่ค่ะ
นะครับถอดออกไปชาร์จได้
ใช่เลย
เชื่อมต่อ Wi-Fi ใช้ที่บ้านได้
ใช่ค่ะ
อันนี้คือเทพมากดูนงดูเนอะไรทุกอย่างคือเราอ่ะปล่อย
<laughs>
hotspot เวลาใช้ในรถ
อืม
แล้วก็ดูแผนที่ในนี้ได้เลย
ใช่ค่ะ
นะครับนี่แล้วก็ดูหน้าหน้าตาของเขาคือตัวเครื่องเขาเนี่ยจะอยู่แบบนั้นนะครับ
ใช่ค่ะ ตัว receiver ตัวเครื่องจะอยู่อย่างนั้นเลย แล้วก็ตัวแท็บเนี่ยจะไปติดไว้ทางด้านหน้าค่ะก็สามารถใส่แล้วก็ถอดได้
นี่ มาเดี๋ยวลองใส่ให้ดู ฮึ นี่นะครับเวลาใส่ก็ใส่ง่ายมากก็แค่กดแล้วก็ใส่เข้าไปแค่นั้นเองนะครับแล้วตัวนี้นอกจากตัวจอแล้วมีตัวไหนที่เพิ่มเติมเข้ามาอีกครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็คันนี้เพิ่มเติมในส่วนของระบบเสียงนะคะ ก็จะเน้นเป็น
ครับ
system ที่ติดตั้งง่ายๆเลยค่ะพี่เอ็มก็คือติดตั้งในช่องเดิมๆนะคะ
ฮะ อ๋อ
ก็ลำโพงเนี่ยเราใช้เป็นของลำโพง Prism ทั้งเซตเลย
ครับ
คู่หน้าจะใช้เป็นของ Prism รุ่น ซี เอส หนึ่งหกแปด
ฮะ
เสียงกลางเนี่ยติดตั้งในช่องเดิมของรถเลยค่ะพี่เอ็ม
อ่าก็คืออยู่ในแผงประตู
ใช่แผงประตูค่ะ
ครับเหมือนกับตะกี้ที่เราเห็นของตัวเอเวอเรสต์ก็คือใส่เข้าไปเสร็จปุ๊บแล้วก็แผงประตูใส่เข้าไป
ใช่
อ่าเห็นว่าบอกแล้วว่าพอเวลาติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันดูไม่ออกเลยว่ารถเราทำอะไรไป
ค่ะ ใช่ ใช่
อันนี้คือเสียงกลางหกนิ้วอยู่ในนี้
ใช่ค่ะ
นะครับอ่าแล้วตัว tweeter
หกจุดห้า นิ้วแล้วก็ตัว tweeter เราติดตั้งบริเวณเสา A ค่ะ
อ่า
จริงๆแล้วจะติดตั้งช่องเดิมก็ได้ แต่ว่าแนะนำนิดนึง
ครับ
ใครที่ต้องการมิติในการฟังที่ดีมากยิ่งขึ้นเนี่ย
ครับ
แนะนำให้ติดตั้งบริเวณเสา A เพราะเราจะสามารถปรับมุมองศาของตัว tweeter ค่ะ
อ่า
ให้เข้าหาหูผู้ฟังได้
ครับ
เสียงถ่ายทอดออกมาก็จะดีขึ้นค่ะ
อ่า นี่แล้วก็ตัวเสาเนี่ยก็คือหุ้มเป็น Alcantara ที่เป็นสีเดียวกับตัวผ้าหลังคา
ใช่ใช่เราจะเน้นค่ะ
นะครับ
ก็คือจะใช้สีแล้วก็ texture เดียวใกล้เคียงกับตัวรถมากๆ เพราะว่าต้องการให้ดูแบบเป็นเหมือนออกมาจากโรงงาน สวยงามแล้วก็เรียบเนียนไปกับตัวรถ
เออ
ส่วนนี้เองนะคะ ตรงเนี้ย
ครับ
ที่พี่เอ็มดูว่าแบบเออมันโค้งมันเข้ารับเนี่ย
โค้งมนใช่ไหมอ่า
จริงๆ มันเป็นงาน hand handmade นะคะ แล้วก็ customize แต่ละคันแต่ละคันเลย
ครับ คือคือค่อยๆปั้นขึ้นมาแล้วก็เอียงองศาให้มันเหมาะสมกับแต่ละคันอย่างนี้อ่า
ใช่ใช่แล้วค่ะ ต้องค่อยๆปั้นต้องค่อยๆขัดค่ะ
นี่
จะเป็นตรงนี้เป็นงานฝีมือค่ะ
ครับ เออเนาะถึงจริงๆตรงเนี้ยเข้ารูปแล้วก็เหมือนของเดิมแล้วแต่จริงๆที่ตรงเนี้ยที่สร้างขึ้นมาเนี่ยมันก็แบบดูเป็นธรรมชาติ
อ่า ค่ะ
ดูแบบเหมือนออกมาจากโรงงานเหมือนกันนะ
ใช่ดูไม่ขัดตา เราต้องการให้แบบมันดูเนียนไปกับตัวรถเดิมค่ะ
ครับ เออแล้วอย่างนี้คันนี้ต้องมีแอมไหม
ใช้ front ขับได้เลย
อ๋อ
ขับลำโพงแยกชิ้นคู่หน้าส่วนคู่หลังเนี่ยจะใช้เป็นลำโพงรวมชิ้นแต่ว่าในซีรีส์เดียวกันเลยค่ะ
ครับ อ๋อ
ก็เป็น ติดตั้งในบริเวณนี้ค่ะ
ครับ นี่ แล้วก็จะมีอีกหนึ่งจุดที่ทำให้คันนี้เนี่ยมีพลังมากขึ้นก็คือ
อ่าถูกต้องขาดไม่ได้เลยใช่เสียงเบสค่ะ
bass box นี่เดี๋ยวเรามาดูกัน
คันนี้
นี่ ขอเข้าไปข้างในเลย โอเค
แสดง
นี่นะครับ bass box นี่ก็จะถูกซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
นี่แล้วผมชอบมากเลยคือไม่ได้เอามาแค่ติดตั้งไว้เฉยๆมีการทำซาวครอบไปเห็นไหมตัวซาวเองอ่ะหุ้มเป็นพรมสีดำ
ใช่ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ทางเรา Rocket Sound นะคะ ก็ทุกๆตำแหน่งเลยที่มีการติดตั้ง เราก็จะเก็บงานให้ดูเรียบร้อย คือเราจะตีเป็นแผงซับ
ครับ
ด้านข้างค่ะ แล้วก็ยึดให้แข็งแรงให้เรียบร้อย แล้วก็หุ้มด้วยวัสดุอย่างที่พี่เอ็มบอกเลยว่าเป็นพรมสีดำเพื่อให้
ครับ
เรียบไปกับตัวรถเดิมนะคะตัวนี้จะเป็นรุ่นของ
เออ
Prism รุ่น เอส อี ดับเบิลยู หกสองศูนย์ ค่ะ เป็น sub หก นิ้วคู่ก็คือเป็น หก นิ้ว สอง ดอก ตัวนี้แนะนำสำหรับใครที่ชอบฟังเบสแบบแนวกระชับกระชับฟังสนุกตัวนี้ตอบโจทย์เลยค่ะ
ครับ นี่เจ๋งมากคือมันสามารถที่จะอยู่ในช่องเดิมได้หมดแล้วก็ไม่ได้เกะกะรถไม่ต้องถูกตัดเจาะอะไรอย่างนี้
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับอย่างชุดนี้ราคาอยู่เท่าไหร่ครับ
ทั้งหมดทุกสิ่งอย่างตั้งแต่ตัว
ฮะ
front แล้วก็ลำโพงแยกชิ้นคู่หน้าลำโพงรวมชิ้นคู่หลังรวมถึงตัว bass box เองในงบประมาณ
ครับ
สามหมื่นหนึ่งพัน บาทรวมติดตั้งแล้วค่ะพี่เอ็ม
รวมติดตั้งด้วยโอ้โหถูกมากสามหมื่นหนึ่งพันเท่าไหร่นะ
ใช่ใช่ หนึ่งพันบาทค่ะ
สามหมื่นหนึ่งพันเฉยๆ
ใช่ใช่ค่ะ
ถูกมากอันนี้คือต้องบอกเลยว่าถ้าเกิดใครอยากที่จะได้ต้องเข้ามาในช่วงงานเท่านั้น
ใช่จนถึงวันที่
นะครับ
สามสิบ ธันวาคมนี้ค่ะ
สามสิบธันวาเลยถึงสิ้นปีเลยทีเดียวก็คือ สามหมื่นหนึ่งพัน บาทมี front มีลำโพงหน้าหลังมี
ได้ทุกอย่าง
sub
ใช้รวมติดตั้งทุกสิ่งอย่างแล้วค่ะ
box โอ้โห เจ๋งมากสุดยอดอันนี้ผมถือว่าน่าจะเป็นตัวที่แบบขายดีมากๆเลยนะใช่ไหมนะครับ
ค่ะ สำหรับรุ่นนี้ก็ลูกค้าสอบถามเข้ามาเรื่อยๆเลยค่ะแล้วก็
อ่า
เข้ามาติดเรื่อยๆเลยค่ะ
เนาะโอ้ยเจ๋งมากโอเคเดี๋ยวมีอีกหนึ่งคันนะครับคันนี้นี่เป็น
ค่ะ
Fortuner
ใช
ก็ถือว่าเป็น่รถที่แบบว่าเป็นรถในกระแสเหมือนกัน
ใช่ใช่ค่ะ
นะครับ
คือคันนี้ต้องบอกนิดนึงค่ะพี่เอ็มคือจัดเต็มเรื่องของระบบเสียงเขาก็จะเลือกสินค้าตั้งแต่เลือกผลิตภัณฑ์เป็นแบรนด์ชั้นนำจากฝั่งยุโรปหมดเลย
ครับ ครับ
แล้วก็งานติดตั้งคุณลูกค้าต้องงานงานที่แบบเปิดออกมาโชว์ได้ด้วย
อ่า
ก็คันนี้ก็จะตอบโจทย์ในทุกๆด้านเลยแล้วก็รวมถึงเวลาขับรถไปไหนต้องการให้รถเงียบก็ได้เพิ่มเติมในส่วนของแผ่นแดมด้วยค่ะ
ครับ ขอคือแดมมาด้วย front เป็น front รุ่นไหนครับ
อันนี้ใช้เป็นตัว front รุ่นท็อปของ Pioneer รุ่นเรือธงเลยค่ะรุ่นเก้าสามห้าศูนย์
ครับ
บี ที เป็นรุ่นซีรีส์ที่เป็นตัว
อ๋อ
แซด เอส
ครับ
รุ่นนี้จะติดตั้งได้กับรถ Fortuner Toyota Vellfire Toyota Alphard คือจะติดได้พอดีกับรถเดิมเลยค่ะ
อันนี้คือไม่ต้องทำอะไรเลยใช่ไหมอ๋อ
ใช่ค่ะเข้าช่องเดิมรถได้เลยค่ะพอดีเลย
อุ้ยมันสวยมากพอดีมากๆนะครับ
หน้าจอใหญ่ด้วยเก้านิ้ว
อ้าวแล้วมันสามารถลิงก์กับตัวกล้องรอบคันได้ด้วย
ได้ได้ค่ะ
อ๋อ นี่เป็นตัวเรือธงเลยจริงๆตัวนี้ก็เป็นตัวที่ผมใช้ในวีโก้เรื่องของเสียงไม่ต้องพูดถึง
ค่ะ <laughs>
เสียงดีแล้วก็ฟังก์ชันต่างๆเนี่ยครบแล้วก็ละเอียดมากๆนะครับ
ใช่ ใช่เรื่องของเสียงเขาเป็น High Res เลยก็คือ
อ่า
ห้องบันทึกบันทึกมายังไงก็สามารถถ่ายทอดได้แบบเสมือนที่บันทึกมาจากห้องอัดจริงๆมากๆ
ครับ อืม
แล้วก็เรื่องภาพเนี่ยก็ถ่ายทอดภาพได้คมชัดระดับ Full เอช ดี เลยค่ะ
ใช่ชัดมากเพราะว่าคือแบบตัวจอก็เป็นจอแก้วที่แบบใสมาก
อ่าใช่
นะครับดูได้แบบเคลียร์ตามาก
คันนี้นะคะ ระบบเสียงเนี่ยเป็นระบบ bi-amp
ๆครับ
สัญญาณจากตัว front เราจะเชื่อมเข้า processor ใช้เป็นของ Mosconi รุ่น หกแปด
ฮะ
ตัว processor อย่างที่พี่เอ็มก็ทราบดีว่าเราจะไว้สำหรับปรับจูนเสียงนะคะเพื่อให้บรรยากาศในการฟังในรถของเราเนี่ยเหมือนแบบเวลาเราไปเข้าคอนเสิร์ตหรือแบบไปโรงหนังอะไรอย่างนี้บรรยากาศในการฟังจะสมจริงมากยิ่งขึ้น
ครับ ฮะ อ๋อ
แล้วก็สัญญาณจากตัว processor เนี่ยคันนี้เราติดตั้ง amp ทั้งหมด สองตัวด้วยกัน
ครับ
ตัวหนึ่งใช้สำหรับขับลำโพงกลางแหลมแยกชิ้นคู่หน้าคู่หลัง เสียงกลางใช้เป็นของ Symphony Puerto Rico ค่ะ Eroico หนึ่งหกห้า
ครับ
คู่หน้าคู่หลังใช้เป็นรุ่นเดียวกันซีรีส์เดียวกันเลย
นี่ถือว่าเป็นรุ่นท็อปหรือยัง
ตัวนี้ยังไม่ได้เป็นตัวท็อป แต่ว่าสำหรับตัวแบรนด์
อ๋อ
Symphony เนี่ยต้องบอกว่าเป็นแบรนด์ชั้นนำจากอิตาลี
ครับ
แล้วก็เขาเด่นเขาดังในเรื่องของการผลิตลำโพงที่ถ่ายทอดเสียงออกมาได้แบบฟังแล้วสบายฟังแล้วแบบเสียงหวาน
อื ม
ขับไปนานๆ ตัวนี้ฟังแล้วไม่ล้าแน่นอนค่ะ
จริงๆที่ผมถามว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นท็อปหรือยังเพราะอะไรรู้ป่ะแต่แกแอบฟังมาเสียงแบบโอ้โหมันสุดแล้วอะยังไม่ท็อปอีกเหรอ
สำหรับ Symphony เนี่ยใครที่เป็นนักเล่นต้องรู้จักเป็นแบรนด์ชั้นนำจากอิตาลีเลยแล้วก็เสียงเขาถ่ายทอดแบบครบทุกย่านความถี่จริงๆเสียงหวานฟังสบายใสมากใช่ค่ะเป็นแบรนด์ที่คุณแม่ที่ชอบที่สุดเลย
ครับ อ่า ใช่เสียงเพราะใสมาก ใช่ <laughs> นะครับแล้วก็ตัวนี้อย่างที่บอกว่ามีการเปิดหน้าลำโพงอันนี้คือมีการ
ค่ะ
modify แล้วนะเขามีการตัดเจาะตัวแผงประตูนิดหน่อย
ใช่แต่ดูไม่ค่อยออกฮะอ่า
แต่ตัดเจาะแล้วดูไม่ออกเลยใช่เก็บงานได้สวยมากดูไม่ออกแล้วก็มีลูกเล่นเรื่องของตัวไฟ
ค่ะ ค่ะใช่
ที่เราเห็นเป็นสีส้มๆเนี่ยคือเป็นไฟเรืองแสงอยู่รอบๆนะครับ
ใช่เป็นไฟแอล อี ดีค่ะ
ใช่แล้วแล้วก็ตัว tweeter ด้านบนนะครับก็มีการปั้นเหมือนกับตัว
ค่ะ คันเมื่อกี้เลยใช่ค่ะ
ของมิซูเลย นะครับโหสวยงามมากๆโอเคเดี๋ยวมาดูที่ประตูหลังดีกว่า
ค่ะ
เราจะเห็นว่าการติดตั้งเขาเรียกว่าอะไร
คอนเซปต์เดียวกันเลย
รูปแบบ อ่าของตัวลำโพงที่เป็นสองทางนี่เขาจะติดตั้งแบบนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่ใช่ที่เมื่อกี้พี่เอ็มถามใช่เลยค่ะ
ใช่ มีให้ดูครบเลยนะวันนี้มีให้ดูหลากหลายมาก
<laughs> ค่ะ
อยากเห็นอะไรก็ได้ดูแบบนั้น
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็คือจะติดอ่าลำโพงอยู่ในช่องเดิมแต่ก็มีการเปิดหน้า
ใช่เปิดหน้าลำโพงค่ะ
อ่าแล้ว tweeter เนี่ยสำหรับรุ่นนี้จริงๆข้างหลังเขาไม่มี tweeter เราก็ต้องเจาะขึ้นมาใหม่ก็คือ
ใช่ตรงนี้ต้องทำ housing ขึ้นมาใหม่ค่ะ
ใช่นี่แล้วออกแบบคือแบบสวยงามดูกลมกลืนเหมือนมาจากโรงงานเลย
ค่ะ
นะครับ
การใช้งานใช้สอยก็ยังสามารถใช้ได้เหมือนเดิมเลยค่ะ
ทำได้ทุกรูปแบบ
ตรงนี้
ใช่แล้ว โอ้โหสุดยอดนี่เดี๋ยวไปดูด้านหลัง
ค่ะ
ด้านหลังเนี่ยจะถูกวางด้วยตัวแผงแอม
ใช่ค่ะ
นะครับนี่ สวยมาก
นี่
แค่ค่อยๆเปิดมานี่เราก็รู้สึกเลยว่ามันมันแบบมันดูอลังการ
<laughs> ค่ะ
อันนี้เอาไว้โชว์ได้เลย
ใช่คือก็เป็น
นะครับ
request ของคุณลูกค้าด้วยค่ะ ว่าแบบคันนี้เนี่ย
ฮะ
นอกจากจะฟังเสียงได้เพราะแล้วคือทุกอย่างเขาก็ใช้สินค้าดี
ครับ
ต้องการโชว์สินค้าด้วย
อื
อย่างตัวแอมที่เลือกใช้เองเป็นแอมของ
ม
Mosconi ตัวนี้ก็เป็นแอมที่แบบเป็นยี่ห้อที่เขาโด่งดังในเรื่องของการผลิตแอม
ครับ คือเป็นแอมในตำนานที่แบบว่าหลายๆคนที่เล่นเครื่องเสียงเนี่ยต้องชอบกันอยู่แล้ว ก็จะมีตัวสี่
ใช่
channel หนึ่งตัวไว้ขับหน้าหลัง
ใช่ค่ะตัวสี่ channel ขับลำโพงกลางแหลมหน้าหลังสำหรับขับ
แล้วก็ อ่าสอง channel
sub
ใช้เป็นสอง channel นะเป็น class เอ บี
ค่ะ
อ่าต้องการความกระชับความรายละเอียดเสียงก็เลยใช้เป็นสอง
ใช่
channel นะครับแล้วก็ตู้ sub อยู่ตรงนี้คือตู้ sub เนียนมาก
<laughs> ตู้ sub ตัวนี้เป็น sub สิบ นิ้วนะคะก็ใช้เป็นของ
ครับ
Symphony Puerto Rico ด้วยเช่นเดียวกันก็จะเป็นยี่ห้อเดียวกับตัวลำโพงเลยลำโพงเสียงกลางแหลมเลย
ครับ อ๋อเข้ากันเลย
แล้วก็ตัวตู้ sub เนี่ยเราจะเป็นตีตู้ sub ด้านข้างเป็นตู้ปิดนะคะ
ครับ
ตู้ sub แบบนี้จะกินพื้นที่ไม่มาก แต่ว่าก็ยังคำนวณให้ได้ปริมาตรเพื่อ sub เนี่ยยังสามารถถ่ายทอดเสียงเบสออกมาได้ดีค่ะ
อืมมันเข้ารูปเข้ารอยกับตัวของเดิมของรถมากแล้วก็วัสดุต่างๆถ้าดูอย่างเงี้ยดูตามงานอย่างเงี้ยเราจะเห็นเลยว่าตัวสีหนังนะครับกับสีตัววัสดุเดิมของรถเนี่ย
ใช่ ค่ะ ค่ะ
คือเลือกมาได้เข้ากันมากเลย
ใช่ต้องการให้มันกลมกลืนนะคะ
นะครับ ใช่
แล้วก็ตัวตู้ sub เนี่ยเรา
ครับ
customize แต่ละคันแต่ละคัน คือเป็นงาน
อ่า
handmade ทำแต่ละคันไม่เหมือนกันเลยค่ะก็คือ
อ๋อ ไม่ต้องห่วงว่ารูปแบบเราไปเปิดปุ๊บจะไปซ้ำกับใครอ่า
<laughs> ลูกค้าสามารถ request ได้แต่ทางนี้ทางนั้นก็จะต้องได้ปริมาตรด้วยที่เราต้องทำ
ครับ ถูกต้อง
one by one เพื่อต้องการให้เขาแบบเข้าไปกับทุกโค้งทุก
อืม
curve ของตัวรถ แล้วก็ใช้ปริมาตรให้น้อยที่สุด แต่ว่ายังทำงานได้ดีในพื้นที่ที่จำกัดอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม อ๋อนี่แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ดี เอสพี
ตัวใช่ตัว processor ค่ะ
นะครับเป็น processor ที่บอกไว้ตั้งแต่ที่แรกเลยว่าจาก front มาก็มาเข้า
ใช่
processor ก่อนก็จะเป็นตัวนี้
ใช่ใช่ค่ะ
เหมือนกันก็คือทำเป็นตัวรับขึ้นมานะเพื่อให้เข้ากันตรงนี้ทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะทำเป็นชิ้นงาน
โอ้โหสุดยอด
ก็บริเวณทางด้านข้างที่ติดตั้งตัว ดี เอส พี เองที่ติดตั้งตัวแอมเอง
ฮะ
แล้วก็ sub เองก็จะใช้วัสดุอย่างที่พี่เอ็มบอกว่าเป็นหนังสีดำให้มันไล่กันเข้ากันไปกับตัวเดิมรถเลย
ครับ ฮะ ใช่ เนาะแล้วคือโค้ง smooth คือแบบเส้นสายอ่ะจะล้อไปกับเส้นสายเดิมของตัวรถ
ค่ะ
สวยงามมากอย่างคันนี้งบประมาณเท่าไหร่
คันนี้เนี่ยไม่ได้จบแค่ในเรื่องของเสียงเพลงนอกจาก
ครับ
front ในเรื่องของเสียงเพลงเรายัง damp ด้วยค่ะพี่เอ็มคือ
ฮะ อ๋อแดมทั้งคันเลยใช่ไหมครับ
damp ทั้งคันตั้งแต่บริเวณใต้คอนโซลทางด้านหน้ารถบริเวณพื้นตรงนี้ในส่วนนี้ก็
ฮะ ครับ
damp
อ๋อหมดเลย
ใช่แล้วก็บริเวณบานประตูก็ damp ด้วย แล้วก็ damp สองชั้นด้วย
ครับ
ก็คือทั้งคันแบบ damp เต็มที่จริงๆ ใช้ทั้งหมดสามสิบ
อ่า
แผ่น
สามสิบแผ่น
ใช่ค่ะ
สุดยอด
ก็คือมันก็เลยจะรวมตั้งแต่ตัว front ตัวในเรื่องของระบบเสียง
ฮะ
แล้วก็แผ่น damp
ครับ
คันนี้ก็อยู่ที่งบประมาณ สองแสนเก้าหมื่นค่ะ
สองแสนเก้า
รวมติดตั้งแล้ว รวมงานโชว์ทุกๆอย่างแบบนี้แล้วนะคะอะคริลิกทุกสิ่งอย่างเลยค่ะ
อ่า อ๋อเพราะมันจะมีงานไฟ
ใช่ค่ะ
มีงานแดม
ค่ะ
มีเรื่องของสายไฟอีกจริงๆต้องบอกก่อนว่าเรื่องของสายไฟที่เรามองไม่เห็นเนี่ย
อ่ะถูกต้องถูกต้องถูกต้องค่ะ
ถ้าลูกค้าเลือกยี่ห้อขึ้นมาเนี่ยเฉพาะสายไฟบางทีเคยผมเคยทำให้ให้ลูกค้าไปบางคนเนี่ยงบเป็นแสนเฉพาะสาย
ค่ะ
เออคือคือเฉพาะแค่สายอย่างเดียวเนี่ยมันก็แพงแล้ว
ต้องบอกว่าสายจำเป็น ถ้าเราใช้ทุกๆอย่างดีหมดแล้วไป drop ที่สายเนี่ยเสียงมันก็ออกได้ไม่เต็มที่ค่ะ
ครับ ใช่เหมือนแบบท่อน้ำประปาคือท่อมันแรงก็จริงแต่ท่อมันเล็กก็ไม่มีประโยชน์อะไร
ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่
สายมันก็ต้องได้คุณภาพเหมือนกันอย่างคันนี้ผมเชื่อเลยว่าเขาคงต้องเลือกสายดีแน่ๆถ้าระบบมาขนาดนี้แล้ว
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับโอเคก็เป็นอีกหนึ่งโจทย์อย่างที่บอกว่าถ้าสำหรับใครอยากที่จะฟังแบบ high-end สามารถมาแบบมาปรึกษาได้นะครับเออแต่ยังไม่หมดแค่นั้นนะ
ใช่ค่ะเรามีทุกแบบค่ะ
มีอีกมีแบบคลาสสิก
คันนี้ใช่น่ารักมากรถคันนี้เนี่ย
คันนี้เท่มากเป็นรถที่แบบคลาสสิกมากๆเป็นรถเชฟโรเลต
แล้วแบบ แล้วสภาพยังดีมากใช่เชฟโรเลตสภาพเขาดีมากเลยค่ะพี่เอ็ม
ใช่ โอ้โหคืองานสวยมากคือแบบไม่รู้ว่าเขาเก็บไว้ยังไง
ชอบมาก ลูกค้าขับเข้ามานี่แบบโอ้โห
ครับ
เจ้าของคุณลูกค้าเนี่ยเป็นลูกค้าของทางเราเราเกซมา
อ๋อ
ติดมาหลายคันมากแล้วค่ะมีรถหลายคันแล้วก็มาแต่ละคันก็มาติดที่เราตลอด
ฮะ ครับ
คันนี้ก็เอามาอัปเกรดเหมือนกันคุณลูกค้าเหมือนจะเพิ่งได้รถมาอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เลยมาอัปเกรดระบบชุดเครื่องเสียง
อ๋อ ก็คือเพิ่งได้รถมาใหม่
ใช่เขาชอบสะสมอะค่ะ
นะครับ แต่งานเนียนมากๆเลยคือแบบวัสดุของเขาแต่ละอย่างยังอยู่ครบยังอยู่สมบูรณ์มากๆนะครับนี่มาดูด้านหน้าด้านหน้าก็จะแบบเป็นแบบ
ใช่ ใช่ค่ะ สมบูรณ์มากหาไม่ได้แล้วรถแบบนี้
คันใหญ่ๆเนาะ
ค่ะ
โอ้โห สุดยอดคงมีไม่กี่คันในประเทศไทยที่จะออกมาสวยขนาดนี้
ไม่มีแล้ว สภาพสวยขนาดนี้ไม่ไม่มีแล้วค่ะ
นะครับ นี่แล้วคันนี้เขาเอามาทำอะไรกับเราบ้าง
เริ่มแรกเลยในส่วนของ front ตัวหน้าจอคุณลูกค้าก็เปลี่ยนเป็นของ
ครับ
Pioneer ค่ะต้องการหน้าจอที่ใช้งานได้
ฮะ
basic basic อะค่ะก็
ครับ
ฟัง ยู เอส บี ได้เชื่อมต่อบลูทูธได้ค่ะแล้วก็ต่อ CarPlay ได้ก็จะเป็นหน้าจอ
อ๋อ
เจ็ด นิ้วของ Pioneer รุ่นห้าสามห้าศูนย์ค่ะ
อันนี้เป็นรุ่นอะไรครับ ห้าสามห้าศูนย์แล้วอย่างเงี้ยรถคันนี้เขามีช่องมาให้แบบนี้แล้วเหรอ
มีช่องค่ะแต่ว่าบริเวณด้านข้างเนี่ยเราเราก็ต้องทำหน้ากากเสริมนิดนึงเพื่อให้แบบมันดูเนียนนะคะ
อ๋อ อ่า ทำให้มันพอดีอ๋อแสดงว่าช่องมันไม่ได้พอดีกับตัววิทยุเลยเราก็ต้องสร้างขึ้นมานะครับแล้วอย่างพรมอ่ะที่เราเห็นตัวพรมตัวแผงประตูต่างๆนี่เราต้องมาเก็บให้ลูกค้าด้วยใช่ไหม
ใช่ให้มันพอดี ค่ะ ใช่ค่ะ ตรงนี้ทำใหม่ค่ะแต่ว่าทำให้มันดูเอ่อยังคอนเซ็ปต์มีความเป็นคลาสสิกที่คงความเป็นรถเดิมแต่ตรงนี้ทำใหม่ค่ะ
นี่ อ๋อ ใช่เขาก็คือหุ้มหุ้มเบาะให้พงพื้นนี่ก็เหมือนกันตัดเย็บมาใหม่
ทำใหม่ใช่ค่ะเพราะว่า
นะครับ กระเป๋านี้ด้วยป่ะครับ
กระเป๋าไม่ใช่
<laughs> แสดงว่าลูกค้ามีแบบว่ามีของมาแบบนี้มาแล้วก็บอกเฮ้ยเอาแบบนี้
ค่ะ ค่ะ ลูกค้าบอกมาว่าคอนเซ็ปต์ต้องการแบบภายในสีประมาณนี้หนังประมาณนี้บอกเราเราก็ทำให้ตอบโจทย์คุณลูกค้าได้ค่ะ
ใช่ไหมให้มาล้อกัน อ๋อ ครับ เนี่ยทำได้หมดนะจริงๆไม่ใช่เฉพาะรถใหม่อย่างเดียว
ใช่ใช่แล้วก็ใช่
รถคลาสสิกคือแบบเริ่มต้นจากศูนย์เลยก็ได้
ได้ค่ะ
นะครับนี่ดูแผงประตูอันนี้คือแผงประตูก็คือสร้างขึ้นมาใหม่
ทำใหม่ ใช่ค่ะ
มีการตัดเย็บด้านบนตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้นี่เป็นไม้แน่นอนอันนี้สร้างขึ้นมา
ใช่ตรงนี้ก็ติดตั้งลำโพงสองคู่อะค่ะ
ครับ สองคู่เลย
ใช่
อ๋อ
คันนี้ก็จะ ใช้เป็นรุ่น ซี เอส หนึ่งหกแปด เหมือนเอ่อคันมิตซูเลยค่ะแต่ว่าเป็นแยกชิ้นสองทางทั้งสองคู่เลย
ครับ อ๋อ เอออันนี้ที่มันต้องเล็กก็อาจจะเป็นเพราะตัวเนื้อที่ของตรงนี้มันน้อย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็เลยต้องเล็กพอลำโพงเล็กปุ๊บอยากให้ได้ดังเราก็เพิ่มเบิ้ลเป็นสองตัวนะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
นี่
ด้าน หลังเนี่ยตัวแรกเลยเนี่ยจะเป็นแอม เอส คิว สี่ ของ Prism เราจะใช้ขับลำโพงกลางแหลม ส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็นซับวูเฟอร์ที่มีแอมขยายในตัว
อ่า
เป็นรุ่นแปดแปด ดี เอส พี
ครับ
มี ดี เอส พี ในตัวค่ะที่ทำให้เราสามารถปรับจูนเสียงได้ด้วย
อ๋อมี ดี เอส พี ในตัว
มีดี เอส พี ในตัวใช่ แล้วก็เป็น sub แปดนิ้ว
ก็คือเป็น sub box ดันมี ดี เอส พีเพิ่งเคยเห็น
ถูกต้อง ใช
อันนี้คือ่เจ๋งมากเลย
ใช่ เป็น ดี เอส พี ที่ไม่ได้ปรับจูนแค่ตัว
ครับ
sub อย่างเดียวนะคะ แต่ว่าปรับจูนืได้ถึงลำโพงกลางแหลมด้วย
อ ม อ๋อ ก็คือไปแยกสามารถไปตัดปรับ time alignment ของตัวกลางแหลมได้ด้วย
กลางแหลมได้ด้วยใช่ค่ะ
ปรับเลเวลได้
ได้ค่ะ
ตัด cross ได้
ได้ค่ะ
โอ้ยเจ๋งมาก ตอนนี้มันมีมาถึงตรงนี้แล้วเหรอ
<laughs> ใช
<laughs> โอ้ยเพิ่งรู้เลยว่า
่
sub box ก็ทำได้ขนาดนี้แล้ว
ใช่ค่ะ
นะครับ อย่างชุดนี้นี่ราคาอยู่เท่าไหร่ครับ
คันนี้ทั้งหมดรวม front ทุกอย่างแล้วนะคะ
ฮะ
อยู่ที่ห้าหมื่นนิดๆค่ะ
ห้าหมื่นนี้รวมที่แบบหุ้มหนังหุ้มอะไรอย่างงี้ด้วยปะ
งานเบาะจะไม่ได้รวมค่ะจะใช่รวมในเรื่องของระบบเสียงอะค่ะ
อ๋อยังไม่รวมงานเบาะ อ่าของระบบเสียงก็คือมีสายมีการติดตั้งตีตู้ให้เรียบร้อย ติดตั้งซาวพวกนี้ให้เรียบร้อย
อ่าใช่ใช่ค่ะติดตั้งลำโพง
นะครับ
ติดตั้งตัว
อ่า
front รวมถึงหน้ากากแล้วก็แผงทางด้านหลังตรงนี้ค่ะแต่ว่าจะไม่รวมถึงงานเบาะแต่ว่าแผงหุ้มทางด้านหลังตรงนี้ก็จะรวมหมดแล้วค่ะ
ครับ อ่า ครับ อ๋อแต่อย่างนี้สมมติถ้าลูกค้าอยากที่จะได้งานเบาะหรือว่าอย่างเนี้ยอันเห็นมีหลังคาหลังคาอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะ
ค่ะ
request ได้
ได้ได้ request ได้ค่ะ
อ่าสามารถที่จะทำได้หมดโอ้ยเจ๋งมากๆนี่วันนี้จริงๆก็แบบว่าอัดแน่นจุใจมากๆมาสี่คัน
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เต็มๆเริ่มตั้งแต่คันแรกที่พี่โอพาเราไปมานะครับแล้วก็มาจบกับคันนี้เป็นเชฟโรเลตนะครับสุดยอดมากๆนะครับสำหรับใครที่อยากจะติดตาม
ค่ะ
Rocket Sound ตอนนี้ติดตามได้ที่ไหนบ้างครับช่องทาง
ก็ตอนนี้ Rocket Sound นะคะ เราอยู่ที่ปากซอยรัชดาภิเษกสามสิบหก ค่ะก็สามารถเข้ามาคุยได้ทุกๆวันเลย
ครับ
ตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่มนะคะแล้วก็มีห้อง
ฮะ ฮะ
Sound Test Room ที่แบบสามารถเข้ามาทดสอบฟังเสียงได้
อ่า
แล้วก็มีโชว์รูมให้ทุกคนเนี่ยสามารถเข้าแบบมาทดลองใช้งานอย่างนี้ได้ว่าชอบไหมนะคะ
ครับ อ่า
แล้วก็ในส่วนของช่องทางออนไลน์ก็ติดต่อมาช่องทาง
ครับ
Facebook Rocket Sound Thailand ไลน์ at s i Rocket Sound แล้วก็ยังมี YouTube Rocket Sound Channel ค่ะ
อ่า
หรือว่าจะโทรมาก็ได้ค่ะที่เบอร์ ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า สอง เก้า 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 ค่ะ
นะครับต้องบอกเลยว่าที่นี่พร้อมรับรองทุกคนคือแบบมีห้องรับรองขนาดใหญ่ที่ลูกค้าเอาจริงๆมาเป็นร้อยก็น่าจะพักพอแล้วก็แบบว่าสินค้ามีหลากหลายให้เลือกเยอะมากๆนะครับโดยเฉพาะสินค้าของ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Pioneer ตัว front เนี่ยคือมีครบทุกรุ่นแน่นอน
ค่ะ ใช่ครบค่ะ
นะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้ถือว่าจัดเต็มมากๆสำหรับใครที่ชอบแนวเครื่องเสียงนะครับเข้ามาชมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยถ้าสมมติใครที่แบบยังไม่รู้เรื่องเครื่องเสียงเข้ามาชมผมเชื่อว่าจะได้ข้อมูลไปเยอะแยะมากมายเลย
ค่ะ
นะครับโอเคทั้งนั้นสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราสองคนขอลากันไปก่อนละกันสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามด้วยครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ